スイカ作ったな。
3ประเภท
これダム。
สีดำโซ โมโต
でこれ
เดี๋ยวเราจะพามาปลูกแตงโมนะคะ แตงโม3สายพันธุ์นะคะก็คือสายพันธุ์ นี่ค่ะสี เปลือกดำแบบนี้นะคะ เปลือกดำแล้วก็ เปลือกลายแบบนี้ค่ะเปลือกลายกลม แล้วก็อันนี้จะเป็นพันธุ์เปลือกลายบุรีนะคะ วิธีเพาะก็ไม่ยากนะคะเพื่อนให้เพาะ ถุงดำหนึ่งเนี่ยใส่ประมาณ2เม็ดถึง3เม็ดแล้วก็ถอนออกนะคะถอนต้นที่อ่อนแอออกค่ะก็ สักประมาณ1สัปดาห์เขาก็เกิดแล้วนะคะแล้วก็ถอนต้นอ่อนออกเหลือต้นที่แข็งแรงไว้ค่ะ ก็ขุดดินแล้วก็พลิกดินนะคะแล้วก็ตาก ดินไว้ประมาณ2สัปดาห์เพื่อฆ่าเชื้อราในดินนะคะ ก็โรยปูนขาวตามจุดที่เราจะปลูกนะคะก็ห่างกันประมาณ2เมตรค่ะเพราะว่าเขาจะเลื้อยตอนที่เขาเริ่มโตนะคะ ใส่ปุ๋ยสูตรนะคะ14 14 14 3กำมือ นะคะในหลุมที่เราจะปลูกแบบนี้นะคะตรงที่มีปูนขาวที่เราโรยไว้นะแล้วก็ผสม ส่วนผสมให้เข้ากันแล้วเราก็ทำการยกร่องแบบตามวิดีโอเลยค่ะ เป็นวงกลมนะคะประมาณ 1-2 เมตรแบบนี้นะคะ ความกว้างนะคะ นี่ค่ะก็ไม่ต้องสูงมากนะคะ
このセンターを植える。
そうか、見せて。
หลังจากปลูกเสร็จแล้วก็ หาฟางนะคะมา คลุมรอบๆต้นนะคะ แบบนี้นะคะตัวอย่าง เพื่อป้องกันวัชพืชค่ะอันนี้ก็เป็นประมาณ1เดือนนะคะ เริ่มออกลูกนะคะออกดอกออกผลออกมาแล้ว นี่ค่ะ ก็ประมาณ2เดือนนะคะก็จะได้แตงโมนะคะ หวานๆมารับประทานปลูกเองนะคะ